ควยนั่นมีคุณควรค่าหลานเอ๋ยยามฝนได้แก่ก้ายามแรงได้แก่ฟืน้นขั้นมันแก่เถาแล้วอย่าได้คมเขาหักหลานเอ๋ยอยาได้เอาเทียมใสใสเกวียนกุม้มใสให้คอยอดสาเลี้ยงและดูตามประเภทให้คอยสมเพศเลี้ยงเอาขี่ใส่สวนหันทอนนา ขันเจ้าได้ขี่สร้างกังหมเป็นพญาย่าได้ลืมคนถูกผู้ขี่ควยค้อนก้าขันเจ้าได้ขี่สร้างกังหมสับทนอย่าได้ลืมคนจนผู้แห่น้ำตีนสร้างถ้าได้ดิบได้ดีหรือได้เป็นไงแล้วก็ยาได้ลืมผู้ค้นรอบคาง ไปหน้าแล้วอย่าลืมควยกับแอกบาทถือขาบาดพ่อมยังสิโออาหา อันว่างัวควยสร้างทั้งหมูหมาเป็ดไก่ให้พ้กกันเลี่ยงไว้คุ้นล้นยิ่งประมาณสัตว์ที่เฮาปองเลี่ยงให้กูนาแสวงเหยื่อเลี่ยงงัวควยสร้างมากหวังได้เพิงแห้ง